หากมีคำถามว่า อะไรคือสิ่งที่มีค่าที่สุด หลายคำตอบคงไม่พ้น เงิน ทอง ของมีค่า เพชรพลอย หรือแม้แต่บิตคอยน์ในตอนนี้ แต่คุณลืมอะไรไปหรือเปล่า ยังมีอีกสิ่งหนึ่งที่ทุกชีวิตมีเหมือนเหมือนกัน แต่อาจไม่เท่ากัน สิ่งนั้นก็คือ เวลา เวลาที่ลดน้อยลงในทุกๆวันที่ตื่นลืมตา ลดลงในทุกๆวินาทีที่หายใจ ในวิดีโอนี้จะมารู้จักกับไวตี้ ลิงเพศเมียวัยชราตัวหนึ่งที่อาจทำให้คุณได้คิดกับชีวิตมากขึ้น ไวตี้ เธอเป็นลิงตัวแรกๆที่สามารถจดจำได้ง่าย ด้วยลักษณะที่มีเอกลักษณ์เฉพาะ นั่นก็คือ เธอมีหางหักคล้ายกับปีก